สวัสดีนะคะวันนี้นะครับเราจะเล่น PUBG Mobile กันนะครับวันนี้นะครับผมจะไปเล่น PUBG Mobile นะครับวันนี้เพิ่งได้กางเกงใหม่มาเลยเอ้ยเขากำลังทำอะไรกันอะ อ๋อชกเขาอ๋อเพื่อน อืมเพื่อนเพื่อนเพื่อน นายชกกันเองได้ไงเอ้ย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 เราต้องดีนะครับ เฮ้ย ไอ้พวกนั้นมันประสาทจริงๆต้องรีบไป อ่ะเกินละอ่ะ โอเคตอนนี้ครับผมต้องติดตามเพื่อน โอเค อืมอืมเอ้ยทำไมต้องมาอยู่บนเครื่องบินได้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอเคนะครับตอนนี้นะคะผมเป็นหมายเลขอะไรก็ไม่รู้อย่าเพิ่งรู้เลย เพื่อนทำไมตอนนี้แบบเราก็ เออ แนะนำตัวบีหนึ่งฉันชื่อ อาชิเก้าเก้าเก้า ตืดตอนนี้นะครับผมต้องรีบลงไปละ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา บินแล้วก็ตามไปเร็ว ตอนนี้เฮ้ย เฮ้ย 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 ฮะ เฮ้ยตอนนี้เราต้องรีบไปแล้ว ว่าตรงนั้นฉันจะไปเก็บ บูด บูด ตูมตูม โอเค ฮ่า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  ตอนนี้ นักเดินทางอาชีกับนักเดินทางตัวอะไรก็ไม่รู้เขากำลังมาที่บ้านหลังหนึ่ง เฮ้ย วิ่งแซงเขาไม่ได้เพื่อน ไปดูข้างหลังดิ เอ้ยเราต้องไปดูให้ได้ว่าบ้านหลังนู้นเขามีอะไร อืมเพื่อน เพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอ้ย เฮ้ยกระเป๋ากระเป๋าใหญ่ฮึบ กระโบย มาให้เพื่อนเดี๋ยวจะพึ่งให้เพื่อน เราต้องเก็บก่อน นี่ตรงนี้มาทางลง ชึบ ตัวนี้มีอะไรไหม ออก อ่ะอ่ะอ่ะ ชึบ ตูม ฮะอืมเพื่อนเปิดประตูมาไม่ไปดูกันเลยนะ มีถังน้ำมัน กางเกงสีเหลืองเฮ้ยไม่ใช่กางเกงสีเหลืองที่ตัวสีอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเราจะไม่เก็บ ตึกตึก เพื่อนมาไหน เออรู้สึกว่าแถวๆนี้มันจะแปลกๆ มา เพื่อนนายอยู่ไหน เพื่อน เพื่อน โอ้ย ตรงนี้เต็มเลย โอ้ยโอ้ย ข้างใน กระเป๋ายา กระเป๋ายา เอ็ม เอ็ม สิบหก ชิป อันนี้อะไรเนี่ย เก็บมา อืม อืม โอเค ตอนนี้นะครับ ผมต้องรีบไปแล้ว เพื่อน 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 เพื่อนไปไหน เพื่อน อือหือ ก็อยู่นี่เองเพื่อน โป๊มากเลยเพื่อน แป๊บหนึ่ง ต้องทำอะไรให้เพื่อนก่อน อืม เข้าไปในกระเป๋า เดี๋ยวก็ทำการ ชึบ ชึบ อย่ากินกันเองนะเพื่อน ชึบ ทิ้งไอ้นี่ไป อย่าทิ้งเลยเพื่อน เละ เละ โอ้ยของฟู ของเพียบ ชิง ชึบ โอ้ เฮ้ยเพื่อนเรามันถือปืนอะไรอะ โพะ โพะ จะไหนมานะ โอเค โอเคทำไมทำไม มาทำไม เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเจอคนเจอคน ยิงเข้ายิงเข้า โอ้ย โอเคเขาตายแล้วรีบไปเลย จึ๊บ มีเขาโอ้โหวิ่งหนี จึ๊บ โอ้ยมีเสื้อกันหนาว เก็บเสื้อกันหนาวเอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ใครยิงอ่ะ เฮ้ยตรงนั้นมีคนเหรอ เฮ้ยตรงนั้นมีคน ตุบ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  อืมเรียบร้อยตาย ตายเก็บเลยเพื่อนอืมของเต็มเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ชิป อืมวันนี้ เพื่อนเราจะไปไหนดี ก็ไม่รู้เหมือนกัน อือหือ ชิปชิป อ่ะไป ดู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  Is that be that yes no ตอนนี้ ระบบขัดข้อง ของ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ชิป รีบไป เฮ้ยเพื่อนรอกันด้วย ไม่รอแล้วช้า ช้ามาก รู้สึกว่าฉันวิ่งช้าลงยังไงก็ไม่รู้ รีบไป รีบไปเร็วก่อนที่เพื่อนเราจะไปถึงก่อน รีบไป ต้องสู่ความเมืองว่างอันไกลโพ้น ตอนนี้นะครับผมต้องรีบไปแล้ว เฮ้ยอย่าอย่าเดินถอยหลังเพื่อน ข้างหลังมีอะไรไหมไม่มี กลับมาดูข้างหน้า ตึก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  ตึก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  ชึบ ชึบ ชึบข้างหลัง ด้านซ้าย ด้านขวา ชึบ แล้วก็กลับมาดู อุ้ยตุก ไปวิ่ง ว่ายน้ำ ชุบชุบ ชุบชุบว่ายน้ำ อืมว่ายน้ำขึ้น ไปแล้วรีบไป ฮึบก่อนเราจะตายก่อน เฮ้ย ชิปเออบนฟ้ามีอะไรบ้าง ชิป อืม อุ้ย ตรงนั้นเราอยากจะไปแต่เราว่าเราจะไม่ไป หรือเราจะไปดี ไม่ไป โอ้วงบีบมาแล้ว อุ้ยเกือบเกือบ ไม่ได้ดูทาง อืม แม่น้ำคลอง โอ้ยตอนนี้ ต้องรีบเข้าไปไม่งั้นเราจะโดนวงบีบตาย เฮ้ยตรงนี้น้ำท่วมเมืองเหรอ เฮ้ยโอ้ยตรงนี้ แถวนี้ แถวนี้ดู ชึบ อืม อืม ขึ้นไป เห็นวิวเต็มๆเลย ชึบออก ตุ้ม ใครยิง ใครยิงมา เขาอยู่ตรงไหน ชึบ เขาอยู่ตรงไหน เฮ้ยโอ้ยเขาอยู่ตรงข้างหลังเรา ตุบตุบอุ้ย โดนยิง พันเลือดพันเลือดพันเลือดอ้าว ตาย
ตอนนี้จะนอนนี่เหรอ
ตา
ไม่ฉันจะมาฟังอะไรเล่น
ย
แล้วมันไฟมืดๆทำไมสายตาจะเสีย
พี่โอ๊ตเมื่อไหร่จะพ่อเราเล่น
เอาแล้วชี้มันยังไม่เสร็จสักทีอะยังไม่รอชี้มัน
แค่นี้นะ วันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายตายแป๊บ